ตัดใจแล้วทำใจ ทำได้ไง มนุษย์เราทุกคนนั้นมีปัญหาในชีวิตกันหลายอย่าง แต่ลักษณะของปัญหาชีวิตนั้นมักจะตกอยู่ในสามรูปแบบก็คือ ปัญหาฉับพลันแบบกระทันหัน ปัญหาที่ค้างคาใจจากอดีต และปัญหาในชีวิตประจำวัน แบบฉับพลันก็คือยกตัวอย่างเช่นความเกรี้ยวกราดบนท้องถนน ซึ่งแน่นอนเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ ปัญหาที่เกิดจากการค้างคาใจในอดีต เช่นความขัดแย้งในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าทั้งเกี่ยวกับบุคคล เกี่ยวกับวัตสิ่งภายนอกหรือภายในใจ สิ่งที่สะสมมาเจ็บปวดมาเป็นเวลานาน ส่วนปัญหาในชีวิตประจำวันนั้นก็อาจจะเกิดเจอเจออยู่ได้เสมอ ซึ่งค่อยๆทวีความอึดอัดขึ้นมาเป็นความเช่นความตึงเครียดในหน้าที่การงานหรือในชีวิตประจำวันในบ้านหรือในครอบครัว สิ่งเหล่านี้ย่อมนำมาซึ่งความวิตกกังวล แต่เรารู้ว่าในความวิตกกังวลนั้นถ้าเราดูว่าอะไรสำคัญกว่า อะไรมีค่ากว่า ดังที่องค์พระเยซูคริสต์เจ้าได้ทรงถามเราอยู่แล้วว่า ถ้าท่านจะวิตกกังวล เราจะยืดอายุต่อไปให้ยาวกว่านี้ได้หรือ พระองค์ไม่เคยที่จะบอกว่า ถ้าเจ้าขออะไรมา แล้วเราจะเสกให้ท่านหายจากความวิตกกังวล แต่ว่าพระองค์ทรงท้าทายให้เราคิดและขบคิดให้แตก แน่นอนเราต้องรู้ตัวก่อนว่าสิ่งที่เราเอามาคิดและขบคิดให้แตกได้นั้น บางครั้งขบเท่าไหร่ไม่แตกสักที เพราะมันตัดสินใจไม่ได้ ว่าอะไรที่ควรจะทิ้ง เพราะตัดใจไม่ได้ ปัญหาบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม ทำใจก็ทำใจลำบาก แล้วเราจะทำเช่นไรดี ในพระคัมภีร์ได้สอนให้เรารู้ว่าถ้าหัวใจของเรามีแต่พระเจ้า และเรารู้จักขบคิดได้อย่างแท้จริง และเลือกและตัดสินใจและลงมือทำ เราจะมีความชัดเจนกับตัวเองได้ว่าการตัดใจนั้น ย่อมไม่เป็นความสูญเสีย ย่อมไม่เป็นการทำให้เราต้องเกิดความรู้สึกเกรงกลัวต่อความเปลี่ยนแปลง ถ้าปัญหานั้นเป็นปัญหาจากอดีต แล้วยังหวงแหนมันเอาไว้ แล้วเก็บถือเอาไว้ในมือหรือไว้ในใจ เราจะมีที่เหลือที่ไหนที่จะเอามือ ไปคว้าอนาคต เอาใจที่ไหนไปรองรับกับสิ่งที่จะเป็นอนาคตที่เราควร ที่จะเอามา ไตร่ตรอง เอามาวางแผนเอามาใช้ได้การตัดใจได้จึงต้องเกิดจากการพิจารณา ให้เด็ดขาด คิด ให้รอบคอบว่าอะไรสำคัญกว่าอะไรคิดให้ไว ทำให้ไว และทำใจทำได้ยังไง เมื่อตัดสินใจแล้วว่าสิ่งนั้น เราจะไม่ทำ มันก็เหมือนกับเรา แตะเบรกกับตัวเอง ปล่อยให้สิ่งต่างๆที่มัน รบกวนจิตใจนั้นผ่านเลยเราไปเสมือนหนึ่งเรากำลังขับรถอยู่แล้วใครมา แต่ไล่บี้กับเรา จะเอาเป็นเอาตายกับเราถ้าเรายังคิดว่าเราจะแข่งกับเขาว่าใครจะไปเร็วกว่ากันหรือเราจะหนีจากเขาหรือเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ ที่เอาแต่ตะบี้ตะบันไปนั้น มันไม่มีประโยชน์ชีวิตเรามันจะมาตายเปล่าเสียเปล่ากับสิ่งเหล่านั้นได้ไง วิธีเดียวก็คือแตะเบรก หรือว่าพูดง่ายๆว่าการทิ้งระยะให้ห่างจากสิ่งที่ไม่พึงปรารถนา ให้มันออกไป จากใจของเราได้ นั่นแหละคือการตัดใจ ทำใจเลย การทำใจให้ได้นี้ พูดง่ายทำยากอีกแล้ว แต่ถ้าเรารู้ว่ามันสำคัญกับเรา มันมีผลกระทบกับเรา ไม่มีใคร ที่จะรองรับได้นอกจากพระเจ้า ฉะนั้นการตัดใจและทำใจ โดยการยกให้พระเจ้าเหมือนกับคำว่า let go and then let God คือยกให้ไปเลย และให้พระองค์พิทักษ์ ปกป้อง ตัวเราไว้ สิ่งสำคัญก็คือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราต้องไม่ลืมที่จะขอบคุณพระเจ้าทุกครั้ง ที่เราได้รับความปลอดภัย จากการที่เรา ขอมอบอธิษฐานขอมอบ ปัญหาต่างๆไว้กับพระองค์ ดังในพระธรรมเอเฟซัสบทที่สี่ ข้อที่สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสองกล่าวว่า จงเอาความขมขื่น ความฉุนเฉียว ความโกรธการทุ่มเถียงการพูดจาดูหมิ่นรวมทั้งการร้ายทุกอย่างออกห่าง ออกไปจากพวกท่าน ออกไปจากพวกท่าน ทิ้งระยะห่างออกไป ในข้อสามสิบสองแต่จงมีใจกรุณา ใจสงสาร และใจให้อภัยแก่กันและกันเหมือนอย่างที่พระเจ้าทรงให้อภัยพวกท่านในพระคริสต์ เมื่อเราเปิดพื้นที่โดยปล่อยให้สิ่งเหล่านั้นออกไป ผลของพระวิญญาณเก้าประการ ก็จะไหลเข้ามาแทนที่ จะเป็นความเมตตากรุณาใจสงสารให้อภัยสิ่งต่างๆเหล่านี้จะเข้ามาแทน เราจะทำใจได้ไงครับ ทำใจได้ โดยยกมันให้กับพระเจ้า ก้มศีรษะอธิษฐานถามบอกบอกยกกับพระเจ้าว่าพระองค์เจ้าข้า และเมื่อข้าพระองค์ รู้ว่ามันมีผลกับตัวเองขนาดนี้แล้ว ข้าพระองค์จะไม่ขอทำสิ่งใดนอกจากขอ ยกถวายปัญหานี้ให้กับพระองค์ดูแล เพื่อให้ชีวิตของข้าพระองค์ปลอดภัย จำไว้นะครับ ตัดใจได้ ถ้าเกิดเราคิดว่าอะไรมันสำคัญกว่าอะไรเราจะได้ refocus หรือเราจะได้ปรับจูนหาความสำคัญ ไปกับสิ่งที่มันสำคัญและมีคุณค่ากว่า และละทิ้งและปล่อยสิ่งที่ไม่ดีออกไปชนะความชั่วก็ต้องชนะด้วยความดี ดังนั้น พระเจ้าจะทำให้เราสามารถทำใจได้ถ้าเรามอบทุกสิ่งไว้กับพระองค์ พระองค์จะเป็นพระเจ้าผู้ดูแลเราทั้งหลายทุกคนพระองค์จะทำให้เราทั้งหลายทุกคน ได้รู้ว่าสิ่งเหล่านั้นแหละ พระองค์ ทรงห่วงใยห่วงหาอาทร และพร้อมจะดูแลเรา ตัดใจได้ครับ ไม่ยากครับเลือกว่าอะไรสำคัญกว่ากัน แล้วท่านจะไม่วิตกกังวล ท่านจะคลายความกังวลสิ่งนั้นทำใจไงครับคือยกให้กับพระเจ้า ถวายข้าพระองค์ขอถวายปัญหาต่างๆเหล่านี้มอบไว้กับพระองค์ถ้ากลับมาคิดอีกเมื่อไหร่ ขอถวายกลับอีกครั้งหนึ่ง และท่านจะปลอดภัยในพระหัตถ์ของพระองค์ อาเมน